ระดับการบ่มเพาะของนางห่างจากขอบเขตหลิงซวนเพียงก้าวเดียว นางอาจจะทะลวงผ่านตอนไหนก็ได้เมื่อนางทะลวงผ่านไปแล้วความแข็งแกร่งของนางจะเพิ่มขึ้นมา รวมถึงทักษะภาพลวงตาด้วย ทักษะภาพลวงตาระดับสี่ดาวรวมกับพลังขอบเขตหลิงซวนแม้แต่เยี่ยนชิวที่อยู่ขอบเขตหลิงซวนขั้นกลางก็อาจจะเป็นคู่มือของนางไม่ได้ เอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันได้โอเซินเฟิงมองไปรอบๆและพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มเรื่องวุ่นวายในวันนี้สิ้นสุดลงแล้วขอบคุณทุกคนจริงๆสีหน้าของเขาดูเฉยเมยราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไงซะเขาก็คือคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก อีกอย่างเยี่ยนชิวเป็นแค่ผู้อาวุโสเขตเหนือของพันธมิตรร้อยสำนักดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย กลับไปสร้างตึกกันต่อเจ้าสำนักอาจจะกลับมาตอนไหนก็ได้เราต้องรีบแล้วมังกระแดงไม่ได้สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นและคิดถึงแต่การสร้างตึก หลังจากนั้นสักพักทุกคนก็แยกย้ายกลับไปทำธุระของตน ผู้คนพากันแยกย้ายและกลับไปต่อแถวกันตามเดิมแม้ว่าพวกเขาจะใช้เวลาสักพักเพื่อเรียงแถวกันใหม่แต่ก็ไม่มีใครบ่นออกมากลับกันแล้วพวกเขารู้สึกดีกับการได้ช่วยสำนักคังเฉียงและเจ้าสำนักพวกเขารู้สึกยินดีในใจแม้ว่าอาจจะต้องเสียเวลาแต่พวกเขาก็ไม่ได้ใส่ใจ ในสำนักคังเฉียงที่บ้านไม้แห่งหนึ่ง เซียวเหยียนมองไปที่เซียวซินเออร์ด้วยสีหน้ากระกระอ่วนและถามขึ้นมาด้วยความสงสัยซินเอ๋อเจ้ารู้จักชายคนนั้นหรือไม่ ตอนที่เยี่ยนชิวบอกฐานะของตัวเองออกมานั้น เขาเห็นได้ว่าสีหน้าของเซียวซินเอ๋อเปลี่ยนไป อูเฉินอูโม่หลินหมิงและคนอื่นๆต่างก็มองไปที่เซียวซินเอ๋อด้วยความสงสัยเสียงตะโกนของเยี่ยนชิวนั้นพวกเขาได้ยินมันอย่างชัดเจน ผู้อาวุโสเขตเหนือของพันธมิตรร้อยสำนักไม่ใช่ฐานะทั่วไปเซียวซินเอ๋อมีภูมิหลังอะไรกัน นางถึงได้รู้จักคนแบบนั้นได้ เยี่ยนชิวผู้นี้คือศัตรูของผู้อาวุโสของข้าเซียวซินเอ๋อลังและพูดขึ้นพี่เซียวเหยียนซินเอ๋อไม่เคยคิดจะโกหกท่านเลย ความจริงแล้วซินเอ๋อคือคนของราชวงศ์โจว เมื่อได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนก็แปลกใจขึ้นมา ราชวงศ์เจ้าหมายถึงราชวงศ์โจวของอาณาจักรโจวนะหรือ อูเฉินอูโม่และคนอื่นๆต่างก็มองไปที่เซียวซินเออร์ด้วยความแปลกใจพวกเขาเคยคาดเดาฐานะของเซียวซินเออร์มาแล้วแต่ไม่คิดว่านางจะเป็นคนของราชวงศ์ ใช่ตระกูลโจวเซียวซินเออร์พยักหน้าจักรพรรดิของอาณาจักรโจวคือบิดาของข้า ทุกคนต่างก็เบิกตากว้างและมองไปที่เซียวซินเอ๋อด้วยความเหลือเชื่อ หลินหมิงอ้าปากค้างและพูดขึ้นมา เจ้าเจ้าคือองค์หญิงของอาณาจักรโจวงั้นหรือ คนที่เหลือรวมไปถึงอูเฉินพากันตะลึงไม่มีใครคิดเลยว่าเพื่อนร่วมชั้นของพวกเขาจะเป็นองค์หญิง นางคือองค์หญิง หนึ่งในคนที่มีฐานะสูงส่งที่สุดในอาณาจักรโจว อูโม่และคนอื่นๆต่างก็คิดว่าตัวเองฝันไป พี่เซียวเหยียนท่านก็เคยพบกับลุงโจหลินแล้วจริงๆแล้วเขาคือผู้คุ้มกันของข้าเซียวซินเอ๋อไม่สิโจซินเอ๋อมองไปที่เซียวเหยียนและยิ้มออกมา เหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่ก็เพราะเขาต้องการจะปกป้องซินเอ๋อมันคือหน้าที่ของเขา เซียวเหยียนยิ้มออกมาอย่างขมขื่นองค์หญิงข้าคิดไม่ถึงจริงๆว่าฐานะของเจ้าจะสูงส่งถึงเพียงนั้น สำหรับขุมกำลังในอาณาจักรโรจวะแล้วองค์หญิงของอาณาจักรโจนั้นถือว่าสูงส่งไร้ที่เปรียบคนทั่วไปคงได้แต่เงยหน้ามองเขารู้ว่าตัวตนของโจซินเออร์ไม่ได้เรียบง่ายแต่เขาไม่คิดว่านางจะเป็นองค์หญิงของอาณาจักรไปได้ พี่เซียวเหยียนไม่ว่าข้าจะมีฐานะอะไรแต่ท่านก็ยังคงเป็นพี่เซียวเหยียนของซินเอ๋อเสมอ นางมองไปที่เซียวเหยียนด้วยสายตาจริงใจพรสวรรค์ของท่านนั้นโดดเด่นหากมองทั้งทวีปป่าแล้วท่านคืออัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดแม้แต่ข้าก็ยังเทียบไม่ได้ เมื่อได้ยินคำพูดของโจซินเออร์ที่ชมเขาต่อหน้าผู้คนมากมายแบบนี้เซียวเหยียนก็หน้าแดงขึ้นมาและตะโกนขึ้นซินเอ๋อข้าไม่ได้ดีแบบที่เจ้าพูดหรอก โจซินเออร์ส่ายหน้าและพูดขึ้นด้วยสีหน้าจริงจังไม่ในสายตาของซินเอ๋อแล้วพี่เซียวเหยียนดีที่สุด เซียวเหยียนลูบจมูกตัวเองและไม่รู้ว่าจะตอบกลับยังไง เขารีบเปลี่ยนเรื่องทันที ใช่สิซินเอ๋อเจ้าเพิ่งบอกว่าชายคนนั้นคือศัตรูของผู้อาวุโสของเจ้ามันเรื่องอะไรกัน เมื่อได้ยินแบบนั้นคนอื่นๆก็พากันสนใจขึ้นมา ทุกคนคงจะรู้ว่าอาณาจักรโจก่อตั้งมาหลายร้อยปีแล้วโจซินเอ๋อเห็นว่าทุกคนแสดงสีหน้าสงสัยออกมาจึงพูดขึ้นถึงอาณาจักรจะก่อตั้งมานานแต่ก็ยังไม่เคยมีสำนักสี่ดาวมาก่อนพวกเจ้าไม่คิดว่ามันแปลกหรือ เซียวเหยียนคิดตามชายคนนั้นอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือ โจซินเออร์พยักหน้าแต่เดิมแล้วสำนักในอาณาจักรโจมีโอกาสอยู่หลายครั้งที่จะขึ้นเป็นสำนักสี่ดาวได้แต่ทุกครั้งจะถูกทำลายโอกาสโดยเยี่ยนชิวตลอดหลายปีมานี้อาณาจักรโจควรที่จะแข็งแกร่งขึ้นหากนับเวลาที่ก่อตั้งมาแต่มันกลับถดถอยไปโดยตลอดเมื่อก่อนเขาเป็นผู้ดูแลเขตเหนือของพันธมิตรร้อยสำนักฐานะและความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้เป็นรองผู้อาวุโสของข้า ดังนั้นถึงแม้จะรู้ว่าเขาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แต่ผู้อาวุโสของข้าก็ไม่อาจจะทำอะไรได้ เมื่อพูดถึงจุดนี้โจซินเออร์ก็ถอนหายใจออกมาข้าไม่คิดว่าตลอดหลายปีมานี้ไม่ใช่แค่เขาแข็งแกร่งขึ้นแต่เขากลับเป็นผู้อาวุโสเขตเหนือด้วย ดังนั้นผู้อาวุโสของข้าอาจจะทัดเทียมกับเขาไม่ได้อีกต่อไป แม้ว่านางจะไม่เห็นระดับการบ่มเพาะของเยี่ยนชิวแต่นางนั้นฉลาดจากท่าทีของโอเสินเฟิงจิ้งจอกพันหน้าและสัตว์อสูรตัวอื่นๆที่มีต่อเยี่ยนชิวแล้วความแข็งแกร่งที่เยี่ยนชิวมีต้องสูงกว่าโอเสินเฟิงและคนอื่นนอนอบางทีอาจจะเป็นขอบเขตหลิงส่วนขั้นกลางหรืออาจจะขั้นสูงเอาสั้นๆคือเยี่ยนชิวนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เดี๋ยวนะซินเอ๋อจากที่เจ้าบอกมาเยี่ยนชิวกับผู้อาวุโสของเจ้าโกรธแค้นกันงั้นผู้อาวุโสของเจ้าแข็งแกร่งเพียงใดกันเซียวเหยียนคิดถึงปัญหานี้ได้ โจซินเออร์สีหน้าเปลี่ยนไปพี่เซียวเหยียนท่านหมายความว่าเยี่ยนชิว ตัวของนางสั่นไม่ระดับการบ่มเพาะของบรรพบุรุษนั้นขึ้นถึงขอบเขตหลิงส่วนขั้นต่ำและเขาก็มีดาบลึกลับอยู่กับตัวแต่เยี่ยนชิวบรรพบุรุษน่าจะรับมือเขาได้แม้ว่านางจะพูดแบบนั้นแต่สายตาของนางก็ยังเต็มไปด้วยความกังวล ไม่ได้การแล้วข้าต้องรีบกลับไปโจซินเอ๋อพูดขึ้นด้วยท่าทีลนลาน